คุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นไหม คืนหนึ่งในกรุงเทพมหานครทุกอย่างดูปกติ แต่เพียงเสี้ยววินาทีความลับที่ไม่มีใครคาดคิดก็ถูกเปิดเผย เรื่องราวนี้จะทำให้คุณสงสัยจนไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว และตอนจอบอจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล ถนนเงียบสงัดในค่ำคืน แสงไฟสลัวกระทบกับผิวถนนเปียกฝน กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในลมหายใจ เสียงฝีเท้าเพียงหนึ่งเดียวดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ หัวใจเขาเต้นแรงร่างกายเริ่มหนาวเย็น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวง สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงาดำยาวบนผนัง เงานั้นไม่ใช่ของเขาเอง มันเคลื่อนไหวช้ากว่าแต่มั่นคงและน่าหวาดหวั่น เสียงลมพัดแรงเข้ามา กลิ่นคาวเหมือนเหล็กเปียกเลือดตีจมูก เขารีบหายใจถี่ขึ้นแต่ความรู้สึกกดดันยิ่งทวีคูณ แสงไฟถนนกระพริบสลับมืด เหมือนมีบางสิ่งกำลังซ่อนอยู่ในความมืดนั้น ความหนาวแทรกซึมเข้ากระดูก เขาหยุดยืน หูของเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากด้านหลัง แต่รอบกายไม่มีใครสักคน ฝ่ามือเขาเริ่มสั่น เหงื่อเย็นชุ่มหลังคอ สายตาพยายามมองทะลุความมืดมิด แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเขาก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ช้าแต่หนักแน่น ใกล้เข้ามาทีละก้าวถนนเงียบสงัดในค่ำคืน แสงไฟสลัวกระทบกับผิวถนนเปียกฝน กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในลมหายใจ เสียงฝีเท้าเพียงหนึ่งเดียวดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ หัวใจเขาเต้นแรงร่างกายเริ่มหนาวเย็น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวง สายตาของเขาจับจ้องไปที่เงาดำยาวบนผนัง เงานั้นไม่ใช่ของเขาเอง มันเคลื่อนไหวช้ากว่าแต่มั่นคงและน่าหวาดหวั่น เสียงลมพัดแรงเข้ามา กลิ่นคาวเหมือนเหล็กเปียกเลือดตีจมูก เขารีบหายใจถี่ขึ้นแต่ความรู้สึกกดดันยิ่งทวีคูณ แสงไฟถนนกระพริบสลับมืด เหมือนมีบางสิ่งกำลังซ่อนอยู่ในความมืดนั้น ความหนาวแทรกซึมเข้ากระดูก เขาหยุดยืน หูของเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากด้านหลัง แต่รอบกายไม่มีใครสักคน ฝ่ามือเขาเริ่มสั่น เหงื่อเย็นชุ่มหลังคอ สายตาพยายามมองทะลุความมืดมิด แล้วทันใดนั้น เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเขาก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน ช้าแต่หนักแน่น ใกล้เข้ามาทีละก้าวเสียงฝีเท้ายังคงก้องสะท้อน ทุกย่างก้าวเหมือนทิ่มแทงลงบนหัวใจ เขาหายใจแรงขึ้น ดวงตาเบิกกว้างแต่ไม่พบเงาร่างใด ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้ง เหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่ง ความว่างเปล่ากลับน่ากลัวกว่าการปรากฏของสิ่งใด เขาตัดสินใจก้าวต่อ ถนนยาวตรงหน้าดูไร้สิ้นสุด แสงไฟแต่ละดวงหรี่ลงราวกับกำลังจะดับ เงาดำทอดยาวจนกลืนกินทุกทิศทาง กลิ่นอับชื้นเข้มข้นขึ้น เหมือนกลิ่นจากห้องเก็บศพที่ถูกปิดตาย ทุกเส้นประสาทบนร่างกายของเขาตึงเครียด หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากกอก ทันใดนั้น เสียงกระแทกดังขึ้นจากฝั่งขวา ราวกับใครบางคนเตะกระป๋องเหล็กให้กลิ้งไปตามถนน เขาหันขวับ แต่พบเพียงถังขยะเก่าและซากแมวตาย สายตาเขาพยายามเบนหนี แต่ภาพเน่าเฟะยังคงฝังแน่น แมลงวันบินนวลเกาะร่างไร้วิญญาณนั้น กลิ่นเหม็นคลักคลุ้งจนแทบอาเจียน เขารีบก้าวเร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้าปริศนากลับดังตามมาอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้มากขึ้น เหมือนอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว เขาเริ่มวิ่ง ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเต้นถี่ แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งไล่ตามยิ่งชัดเจน ลมหายใจเขาสะดุด ภาพรอบตัวสั่นไหวจากแรงวิ่ง ไฟถนนดับลงทีละดวง ปล่อยให้เขาจมอยู่ในความมืดสนิท เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้อยู่ใกล้จนเหมือนข้างหู เป็นภาษาแปลกประหลาดที่เขาไม่เข้าใจ เสียงนั้นเย็นชาและเต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาพยายามปิดหู แต่เสียงนั้นยังแทรกผ่านเข้าไปในจิตใจ ราวกับไม่ได้มาจากภายนอก แต่เกิดขึ้นจากข้างในสมองของเขาเอง เขาทรุดตัวลงกับพื้น หูอื้อ หัวใจแทบหยุดเต้น แสงไฟสลัวเพียงดวงเดียวส่องลงมาจากด้านบน แล้วเขาก็เห็นมัน เงาดำรูปร่างมนุษย์ ยืนอยู่ปลายถนน แม้มันไม่ขยับแต่แรงกดดันกลับพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง ดวงตาของเงานั้นสว่างวาบเป็นสีแดง เหมือนถ่านไฟที่คุกรุ่น สายตาคู่นั้นจ้องทะลุเข้ามา จนเขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงอยู่กับที่ เขาพยายามขยับแต่แขนขาหนักอึ้ง ลมหายใจติดขัด ความหนาวแผ่ซ่านไปทั่วตัว ราวกับกำลังถูกดึงเข้าไปในความว่างเปล่า เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อน ก้องไปทั่วถนนว่างเปล่า เสียงนั้นไม่ได้มาจากปากของใคร แต่ก้องกังวานอยู่ในอกของเขาเอง เขาตะโกนออกมา แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ลำคอแห้งผาก ทุกคำถูกกลืนหายไปในความมืด ฝีเท้าของเงาดำเริ่มเคลื่อนไหว ช้าแต่มั่นคง ทุกก้าวสะเทือนลงไปในจิตใจ เหมือนค้อนเหล็กกระแทกซ้ำๆ บนหัวใจ เขาพยายามลุกขึ้นวิ่งอีกครั้ง แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ความสิ้นหวังครอบงำ ดวงตาเขาสั่นไหวเต็มไปด้วยน้ำตา แล้วทันใดนั้น เสียงระฆังจากวัดไกลๆก็ดังขึ้น ดังก้องท่ามกลางความเงียบ เสียงนั้นแหวกความมืดออกเป็นเสียงเสียง เงาดำหยุดชะงัก แสงสีแดงในดวงตาค่อยๆหรี่ลง เสียงหัวเราะหายไป แต่ความเงียบกลับยิ่งหนาวเหน็บ เขาได้โอกาส รวบรวมแรงทั้งหมด พุ่งตัวลุกขึ้น แล้ววิ่งไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับ ทุกฝีเท้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ลมหายใจดังสะท้อนในอก ภาพเบื้องหน้าพร่าเลือน แต่เขายังฝืนไปต่อ เสียงฝีเท้ายังคงตามมา ไม่เร็วแต่ไม่ห่าง เหมือนมันตั้งใจจะให้เขารู้ว่า หนีไปเท่าไรก็ไร้ทางรอด ถนนเริ่มวกเข้าสู่ตรอกแคบ กำแพงทั้งสองข้างสูงตระหง่าน บีบให้เขารู้สึกอึดอัด เหมือนกับถูกขังอยู่ในกรงมืด กลิ่นเน่าโชยแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นควันไฟและเหล็กไหม้ เขากัดฟันสู้กับความคลื่นไส้ หัวใจสั่นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาหยุดอีกครั้ง สายตาหันไปด้านหลัง และเงานั้นมันยืนอยู่กลางตรอก ใกล้กว่าเดิมจนเห็นรูปร่างชัดเจน ร่างนั้นสูงโปร่ง ผิวดำมืดไร้แสงสะท้อน แต่แขนยาวผิดสัดส่วน เล็บแหลมยาวราวกับกรงเล็บสัตว์ มันก้าวเข้ามา ดวงตาสีแดงกลับมาลุกโชน แสงไฟเพียงดวงเดียวเหนือศีรษะดับลง เหลือเพียงความมืดมิดและเสียงหัวใจเขาเอง เสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนอยู่ในอก ความมืดหนาทึบปกคลุมทุกทิศทาง เงาดำคืบคลานเข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนเสียงประตูเหล็กปิดลงช้าๆ เขาถอยหลังจนติดกำแพง ไม่มีทางหนีอีกต่อไป ร่างกายสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้างจนเต็มไปด้วย